สวัสดีท่านผู้ฟังทางวิทยุด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราเคยพูดมาแล้วนะครับว่านี่ขึ้นปีใหม่แล้วแต่ปรากฏว่าข่าวสารที่เกิดขึ้นหลายๆเรื่องซ้ำรอยครับที่เกิดขึ้นเหมือนกับปีก่อนๆที่ผ่านมา
อืม
เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คล้ายๆกันนะครับจับมาแล้วหลายครั้งหลายหนไม่เคยเข็ดหลาบไม่เคยหมดไปนะครับสำหรับขบวนการที่ลักลอบค้าสุนัขนะครับวันนี้จับได้อีกนี่ฮะ
ค่ะ
คนถูกใส่กุญแจมือเป็นผู้ต้องหาชื่อนายปรีชาอุดศรีนะครับจริงๆมีหลายคนแต่จับได้คนเดียว แล้วนี่ฮะสุนัขนี่เยอะเลยนะครับ ที่เห็นอยู่บนรถเนี่ยนะฮะ ก็มีอยู่ประมาณสัก หกสิบกว่ากรงหกสิบห้ากรงหนึ่งกรงมีอยู่สิบตัว ฉะนั้นคร่าวๆง่ายๆหกร้อยกว่าตัวขึ้นไป
ค่ะ
นะครับวันนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนะครับ สกัดจับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ไปสกัดจับขบวนการค้าสุนัขได้ที่บ้านดอนแพงหมู่เจ็ดตำบลบ้านแพงอำเภอ อำเภอบ้านแพงนะครับที่นครพนม ซึ่งก่อนจับกุมก็ไปเจอรถบรรทุกหกล้อวิ่งเข้าไปตรงถนนลูกรังผ่านไร่มะเขือเทศมุ่งหน้าไปยังริมแม่น้ำโขงนะครับตำรวจก็สะกดรอยไปนะฮะแล้วก็มีชายฉกรรจ์ประมาณสักสิบคนเดินออกมาจากป่าแล้วก็มารื้อผ้าใบท้ายรถ ก่อนที่จะช่วยกันลำเลียงกรงสุนัขจำนวนหนึ่งลงเรือเหล็กที่ติดเครื่องจอดเอาไว้นะครับเจ้าหน้าที่เห็นก็เลยเข้าไปแสดงตัวเพื่อจะจับกลุ่มหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้น สี่ห้า นัดกลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านั้นก็วิ่งหนีไปตำรวจก็สามารถจับได้แค่คนเดียวคนเมื่อสักครู่นี้ชื่อนายปรีชาอุศรีอายุสามสิบพร้อมกับรถบรรทุกหกล้อนะครับมีสุนัขเนี่ยเต็มรถเลยนะครับหกสิบห้ากรงแล้วใส่มาเต็มเหยียดกรงละประมาณสักสิบตัวนี่นะหกร้อยกว่าตัวนะครับปรีชาเนี่ยบอกนะครับว่าได้รับการว่าจ้างจากนายทุนให้ขนสุนัขลงเรือค่าจ้างเที่ยวละห้าร้อยบาทเพื่อข้ามลำน้ำโขงไปยังฝั่งลาวปลายทางที่ประเทศเวียดนามแต่ว่ามาถูกจับได้ซะก่อนนะครับนี่นะฮะสุนัขเหล่านี้ก็จะถูกลำเลียงไปที่ด่านกักกันสัตว์ที่นครพนมนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ
อือหือ
เยอะแล้วก็น่าสงสารนะฮะ
ค่ะอันนี้หกร้อยห้าสิบตัวนะคะโดยประมาณที่มีการ
ใช่ครับ
จับได้นะคะส่วนที่สกลนครค่ะวันนี้ก็บุกจับคอกพักสุนัขได้ของกลางมากกว่า
เออ
ห้าพัน ตัวทีเดียวเยอะมากนะคะ
โอ้โหนี่
พลตำรวจตรีพลศักดิ์บรรจงสิริค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครก็นำกำลังเจ้าหน้าที่บุกตรวจค้นคอกพักสุนัขในพื้นที่บ้านโนนสำราญหมู่แปดตำบลท่าแร่อำเภอเมืองไปตรวจสอบบ้านไม่มีเลขที่หลังหนึ่งนะคะแล้วก็พบสภาพแบบนี้ค่ะสุนัขเนี่ยกำลังรอส่งขายจำนวนมากทีเดียวแล้วก็ถูกขังรวมกันในคอกขนาดใหญ่นะคะส่วนหนึ่งคนงานกำลังจับเข้ากรงค่ะแต่ละกรงเนี่ยมีสุนัขถูกขังอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวพอเห็นตำรวจก็วิ่งหนีเข้าป่าละเมาะข้างคอกสุนัขนี่แหละค่ะจากการตรวจสอบพบว่าสุนัขอยู่ในพื้นที่โรงเก็บมุกสังกะสีขนาดใหญ่ประมาณ สามพัน ตัว แล้วก็จับกุมคนงานได้อีกสิบเอ็ดคนนะคะก็ให้การบอกว่าแค่มาทำการขนย้ายสุนัขเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
อืม
นะคะห่างจากจุดนี้ไปอีกห้าสิบเมตรตำรวจบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขร้องโหยหวนค่ะพอไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นเพิงไม่มีเลขที่นะคะคนที่ดูแลไม่อยู่แล้ววิ่งหนีไปได้นะคะอย่างรวดเร็วจุดนี้เนี่ยพบสุนัขถูกขังอยู่ในคอกอีกกว่าสองร้อยคอกคอกละประมาณสิบตัวนะคะ
อืม
นับรวมแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวโดยประมาณนะคะ
อืม
ไปตรวจสอบในเพิงพักก็ไปเจอกระเป๋าเดินทางสมุดบัญชีซื้อขายสุนัขมีการโอนเงินเข้าออกตามจำนวนสุนัขมีเงินหมุนเวียนกว่าหนึ่งร้อยล้านบาททีเดียวเงินไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยนะคะกับชีวิตสุนัขเนี่ยค่ะกว่าร้อยล้านบาทขณะเดียวกันก็ไปตรวจสอบอย่างละเอียดบริเวณใกล้เคียงก็พบว่ายังมีคอกสุนัขที่มีสุนัขถูกขังอีกประมาณแปดร้อยตัว
อืม มีอีกโอ้โห
โอ้โหเจอจุดใกล้ๆกันเนี่ยคือเรียกว่าเป็นโซนที่ไว้พักสุนัขก่อนที่จะนำส่งเลยล่ะค่ะแล้วก็ไปเจอกรงเปล่าอีกเต็มพื้นที่ที่สำคัญก็มีพื้นที่สำหรับชำแหละด้วยนะคะมีรถกระบะที่ใช้ในการลักลอบบรรทุกสุนัขอีกด้วย
เออเออเออ
นี่ค่ะ
โอ้โห
ก็ทางปลัดจังหวัดสกลนครตอนนี้ก็สั่งการให้ในอำเภอเมืองสกลนครเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเข้าตรวจสอบเพื่อกักกันและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
นี่รวมๆแล้วก็
อือหือ
รวมๆห้าพันตัวนะฮะ
ค่ะ
ที่จับได้ที่สกลนคร
อืมแต่ว่าไหวตัวแล้วก็หนีไปคนที่เป็นเรียกว่าเป็นต้นเรื่องจริงๆเนี่ยยังสาวไปไม่ถึงนะคะอืม
โอ้โห เออเออ ดูฮะน่าสงสาร
นี่ค่ะน่าสงสารมาก
อืม